การป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองประธานในพิธีกระผมพันตำรวจโทถาวรวัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง และการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเป็นเครือข่ายโยงใยซึ่งกันและกัน สามารถสนับสนุนและเกื้อ
ขอบคุณทุกคนที่เสียสละมานะครับ ขอบคุณมาก มันเป็นการเสียสละที่เป็นจิตอาสาที่ดี แล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณทุกคนครับที่ที่ที่เลือก
อย่างนี้ต่อไปนะคะแหม เสียงปรบมือ ลำดับถัดไป นาย เดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ด้วยค่ะเจ๊ยังไม่ต้องนั่งค่ะรอสักครู่เดี๋ยวถ่ายภาพรวม ลำดับต่อไปนายนี่แหละไล่เขาเนี่ยแหละมือไล่เลยค่ะเนี่ย ดูหน้าไว้เลย ลำดับต่อไปกลับไปเราก็ดูที่การปฏิบัติหน้าที่นะคะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญตัวเองนะคะนางสาววัฒนาคนเยี่ยมเอา
ครับก็
การอบรมนี้มาเป็นเวลานานมากแล้วนะคะเดี๋ยวปีต่อไปเราก็ต้องจัดอีกเพราะว่าเรามาติดช่วงสถานการณ์โควิดกัน
กี่คน เป็นโสดทุกคนโอเคอ่า ที่ไหนเองครับ ครับมาอยู่ไหนครับมาอยู่ ตะวันอยู่ไหนตะวันอยู่นู่น มากันกี่คน มากันหกคนไหนหกคนยกมือหน่อยตะวันเจ็ดคน แล้วเดี๋ยวยกมือหน่อย อ่ะแล้วขอยกมือ นี่เห่า นี่เห่าเนี่ยคนจีนครับเห็นไหมครับอ้าวโอเคไปญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นอ่ะอ้าวเรามาญี่ปุ่นมาที่บ้านเราอ่ะทำไมว่าไทยเราว่าไงครับ ให้ ให้ครับให้ อ้าวรู้ได้ไงดีนะเออนึกว่าไม่มีใครรู้นะแต่ว่าไปญี่ปุ่นมานะครับอ้าว ร้องเพลง นะตอนที่ผมร้องตอนที่ผมร้องเธอก็คือชี้ไปที่ข้างหน้าเธอและฉันก็ฉันก็คือเรา พบกันสวัสดีก็สวัสดี สวัสดีก็มือใจห่อห้า ห่อห้านะแล้วก็ยกขึ้นมายืนดาดาดาอะไรเลยดาดาดา ก็ปรบมือสองทีกระทืบเท้าสอง ได้ไหม ยากไหมยากไหม ไม่ยากนะ